สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่นพร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเติมเกมคาบาวใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้นเพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลยสวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนนะผมวันนี้นะครับเราอยู่กับแพทอัปเดตของวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับผมเดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับเราไปดูกันนะครับก่อนอื่นนะครับของแจกนะครับผมจะขอข้ามเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าของแจกเนี่ยมันก็คือเดิมนั่นแหละนะครับหลักๆก็จะเป็นพวกยาเนาะ อ่ะ ต่อมาครับอัปเดตแรกนะครับผมจะเป็นตัวของดันลมนะครับ มาคิน่านะครับผมดันลม ดี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็น่าจะค่อนข้างชัวร์นะครับว่าสองอาทิตย์ดันธาตุ ดี เอ็กซ์ เนี่ยจะเข้ามาหนึ่งธาตุแสดงว่าหลังจากจบดันลมตรงนี้จะเหลืออีกหนึ่งดันเท่านั้นนะครับที่จะเข้าก็คือดันตัวของ Ancient Tomb นะครับผมหลังจากที่ Ancient Tomb เข้าแล้วเนี่ยก็จะครบแล้วสี่ธาตุ Ultimate แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในช่วงที่สี่ธาตุ Ultimate เข้าครบแล้วเนี่ยนะครับ Epic Booster Ultimate จะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับสำหรับดันลมเนี่ยนะครับแน่นอนว่าเข้าที่เดิมนะทุกคนใครลงดันรถไฟอยู่ก็น่าจะรู้ว่าตรงไหนนะครับแล้วก็ ซี พี ที่แนะนำคือ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน เดี๋ยวผมไป test ให้ดูอีกทีว่ามันจะใช้ ซี พี เท่าไหร่กันแน่เพราะนั้นเราไปกันต่อก่อนนะผมสำหรับค่าดง dungeon เนี่ยนะครับเหมือนเดิมเลยคือ หนึ่งพันห้าร้อย Forge Gem แล้วก็มีขายใน shop เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวของ เจ็ดร้อยห้าสิบ Forge เอ่อซื้อได้วันละสิบอันนะครับแล้วก็ตัวของ ห้า เอ็ม ครับซื้อได้สามสิบชิ้นนะครับประมาณนี้ อืมขายที่ตัวเดิมนะครับผมเลือกที่หัวข้อ Daily Mission สาม ดีเลยนะครับนี่คือตัวของดันใหม่ทั้งหมดเนาะแล้วก็แน่นอนว่าใช้ Divine Stone เหมือนเดิมนะครับ อ่ะมาครับ In Game Event ครับ Event แรกครับผมจะเป็นกล่องแม่มอบโชคนะครับผมกล่องแม่มอบโชคเนี่ยมาวันนี้เลยแล้วก็หมดวันที่ สิบสี่ สิงหาก่อน เก้าโมงนะครับซึ่งผู้เล่นเนี่ยนะครับจะทำการสุ่ม Random Box ครับจากมุมซ้ายบนก็จะเป็นกล่องตรงนี้ซึ่งไอ้กล่องตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นกล่องที่เอาไว้สุ่มของนั่นเองนะครับ เอ่อเวลาค่าใช้จ่ายเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสุ่มหนึ่งครั้งจะเสีย หนึ่งพัน Forge ถ้าเกิดว่าคุณสุ่มสิบครั้งจะเสียทั้งหมด เก้าพัน Forge Gem อ่าก็เท่ากับว่าสิบครั้งประมาณสักสี่สิบ บาท ประมาณนั้นประมาณสี่สิบ บาทต่อการสุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งของที่อยู่ในนี้เนี่ยผมใส่ ไบแอม Ultimate เข้ามานะครับ อยู่ในระดับ Legend นะครับผม อ่ามีไบแอม Ultimate ครับผมมาทั้งอาวุธทั้งชุดเลยนะครับ แล้วก็มีตัวของไบแอมขั้นขาวอาวุธชุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวของกันแตก Chaos นะครับผม แล้วก็จะมีตัวของผลทองนะครับ ที่อยู่ขั้น Epic แล้วนะครับ อ่ามีพวกกันแตกแหวนนะครับผมผ้าคลุมกำไลต่างหูสร้อยนะครับ อยู่ในขั้น Epic เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ ดี วาย Composer นะครับผมอาวุธ อ่าเสื้อนะครับ แล้วก็ตัวของมอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่ตรงนี้เหมือนกันเนาะแล้วก็เข็มขัดครับไอ้พวกนี้จะเป็นขั้น rare แล้วนะครับผมอาจจะเป็นเข็มขัดอะไรพวกนี้ยังไม่ตีบวกนะของพวกนี้แล้วก็พวกนี้ก็คือมันแลกเปลี่ยนได้นะครับ ตั้งแต่ตัวของ ดี วาย Composer อะไรพวกนี้มันแลกเปลี่ยนได้นะคุณสังเกตดูปะนะผมว่ามันแลกเปลี่ยนได้นะปกติเนี่ย ดี วาย Composer เนี่ยนะครับมันส่วนใหญ่มันจะผูกมัดไงรอบนี้มันแลกเปลี่ยนได้แสดงว่าก็ อาจจะมีมาขายแบบถูกๆ ถ้าเกิดว่าคนสุ่มเยอะนะครับ แสดงว่าใครที่เล็งจะตี ดี วาย อยู่ช่วงนี้อาจจะซื้อ ดี วาย Composer ใน เอ่อ Agent Shop น่าจะดีกว่านะครับผมเดี๋ยวแต่ว่าไปดูราคาก่อนนะทุกคน อืม ประมาณนั้นครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวของ Common เนาะก็จะเป็นพวก Extreme แล้วก็พวกยาละนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนที่แบบใช้จ่ายเยอะหน่อย หรือคือสุ่มกล่องเยอะหน่อยนะครับ ก็จะได้ของรางวัลพิเศษเพิ่มมาด้วยอันนี้ถือว่าเป็นโบนัสนะครับ เรียกว่าเป็นของแถมนะสำหรับคนที่แบบใช้จ่าย Forge Gem นะครับผม ถ้าเกิดว่าคุณใช้ครบ ห้าหมื่นเนี่ยนะครับ มันจะให้เลยครับแต่สำหรับตัวของ ดี วาย Composer มอเตอร์ไซค์ครับผมหนึ่งชิ้น แต่ผูกมัดได้ดีนะ ไอของแถมพวกนี้มันเป็นผูกมัดได้ดีหมดนะครับผม แล้วก็ ยาตีบวกนะครับ หนึ่งพัน นะผมแต้มตีบวก หนึ่งพัน นะอ่ะผมพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็ตัวของทัวร์คูนี้พีครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ สามวัน หลังจากที่คุณรับไปแล้วเนี่ยมันอยู่ได้หนึ่งวันนะ อันนี้ต้องรีบกดใช้นะครับ ซึ่งผมว่า ก็ดูดีนะสำหรับคนที่ยังเลเวลไม่ตันนะผมเพราะว่า ห้าหมื่น Forge Gem ก็ประมาณสักผมตีกลมๆ สองร้อยห้าสิบ คุณได้ถั่วคูณพัน หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ สามวันเออสำหรับแม้ที่ยังเวลไม่ตันก็อาจจะน่าสนใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันก็ได้ของอย่างอื่นด้วยนะครับสำหรับคนเปิดกล่อง อ่าแล้วก็ merit สองเม็ดนะครับผม ส่วนถ้าเกิดว่าใช้ไป หนึ่งแสน Forge เลยนะครับ หนึ่งแสน Forge เนี่ยมันจะได้ตัวของ ดี วาย Composer Armor นะครับ ซึ่ง สำหรับแอดนะ ใบแพงกว่า <laughs> เออ อันนี้คือส่วนตัวนะ จริงๆมันราคามาเท่ากันแหละนะครับ แล้วก็ตัวของยาติบุกเหมือนเดิมนะครับผม หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ตัวของอ่าถั่วคูณปีกนะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ สามวัน คือปกติปีกเนี่ย เราไปเก็บ ในรูปแบบปกติไม่ใช่ยาปีกมันไม่ขึ้นครับ เอ่อต่อให้คูณพันไปก็ ตามนั้นแหละนะครับทุกคนมันก็ไม่ขึ้นอยู่ดีนะมันขึ้นนั่นแหละทุกคนแต่มันขึ้นน้อยนะครับเอ่อ merit ครับสามเม็ดเนาะเอ่อต่อไปครับเป็นแสนห้านะครับแสนห้าฟอสนะครับแสนห้าฟอสได้ Divine Composer อาวุธนะครับผมแล้วก็ยาอ่าแล้วก็ point ตีบวกหนึ่งพันนะครับแล้วก็ได้ ดับเบิลยู อี พี หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ สามวันครับอันนี้สำหรับคนลง war ถ้าเกิดว่าคุณลง war แล้วคุณกดคูณ ดับเบิลยู อี พี ไว้นะครับเวลาที่มันจบ war เนี่ยมันจะได้ตัวของ point เยอะมากนะผมแล้วก็เหรียญ merit ห้าเหรียญนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นของแถมแหละนะครับผมมองว่าตัวของหนึ่งแสนกับตัวของแสนห้าเนี่ยเออไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่สำหรับคนที่แบบอ่าจะเปิดเพื่อจะเอาของแถมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาของแถมจริงๆเนี่ยสำหรับตัวของ ห้าหมื่น เนี่ยเชื่อว่ามันก็โอเคอยู่สำหรับคนที่ยังเลเวลไม่ตันนะครับประมาณนั้นนะเพราะว่าถั่วคูณพัน อี พี เนี่ยหายากมากนะครับสำหรับภาคนี้นะครับ อ่ะไปกันต่อดีกว่านะครับผมสำหรับกิจกรรมต่อไป กิจกรรมต่อไปครับผมจะเป็น Boss Hunting นะครับ Boss Hunting เนี่ยมาเวลาเดิมเลยนั่นก็คือตัวของสามสิบเอ็ดนะครับหมดวันที่สิบสี่สิงหาซึ่งบอสรอบนี้จะมีทั้งหมดสามตัวนะครับผมหนึ่งก็คือจะเป็นตัวของมินิชานะครับ of Destruction นะครับผมตัวของมินิชาเนี่ยจะหาได้จาก Channel ปกติครับจะเป็น Channel หนึ่ง สอง สี่ ห้า และเจ็ดนะครับวงสีเหลืองคือวงที่เกิดบอสนะครับผมอ่าวงสีเหลืองคือวงที่เกิดบอสนะครับมันจะสุ่มเกิดตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับอยู่ที่บัดดี้ไอและ Undead Ground นะครับให้ไปหาเอาเลยและบอสเนี่ยหลังจากตายมันจะ cooldown สี่ชั่วโมงนะครับบวกลบสิบนาทีเข้าไปด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่จะล่าบอสนะครับต่อไปครับจะเป็น Volcanic Heart Magonos นะครับผม Volcanic Heart Magonos เนี่ยจะออกที่ Channel War ครับออกที่สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบสอง แผนที่ที่ออกครับคือ Fort Luna กลับอันนี้คือ Forgotten Root ครับแม่งเขียน Undead Ground เกือบอ่าน Undead Ground แล้วนะครับผมอันนี้คือ Forgotten Root นะทุกคนอ่า Fort Luna ครับเกิดตรงกลางนะผมเกิดตรงกลางที่เป็น map งัวนะครับส่วน Forgotten Root เนี่ยเกิดมุมบนตรงนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะ ตัวอะไรวะ ไม่ค่อยได้ไปด้วยน่าจะพวกสิงโตมั้งพวกพวกสิงโตพวกนกมั้งแถวๆนั้นน่ะนะครับซึ่งอ่ะอย่าลืมไปเอาหมุดไปปักแล้วกันนะครับจะได้ไม่ต้องเดินเยอะนะครับ Forgotten Root เดินเหนื่อยนะครับผมบอกก่อนนะครับอ่ะ ต่อมาครับตัวสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือตัวของแรงโนนะครับผมแมงมุมนั่นแหละนะครับอ่ามันจะเกิดที่ Channel War เหมือนกัน สิบหก สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ครับ สถานที่เกิดคือ Port Lux อย่างเดียวเกิดตรงกลางด้วยนะครับประมาณนี้ แน่นอนว่าคำว่า Channel War เนี่ยผมว่าเขาตั้งใจให้คุณโดนกระทืบเออประมาณนั้นเพราะนั้นมันจะมีโอกาสการแย่งกันเกิดขึ้นแน่นอนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยถ้าเป็นมินิชานะครับกับ Volcanic นะครับผมทุกคนสามารถมองเห็นและเก็บ item รางวัลได้นะครับมินิชาคือตัวนี้ อ่า Volcanic คือตัวนี้ อ่าทุกคนสามารถมองเห็นและเก็บรางวัลได้ แสดงว่าไม่ว่าคุณจะทำ damage เท่าไหร่ก็แล้วแต่แหละนะครับถ้ามันตายปุ๊บแย่งกันเก็บได้ทันทีและมันบอกว่าหากบอสมินิชาครับกับ Volcanic drop กล่องรางวัลมากกว่าหนึ่งกล่องผู้เล่นที่เก็บกล่องไปแล้วนะครับ จะสามารถเก็บกล่องอื่นๆซ้ำได้แสดงว่ามันมีโอกาสที่จะ drop สองอันสามอันแล้ว คนที่เก็บไปแล้วมันสามารถเก็บซ้ำได้เหมือนกัน อันนี้ต้องระวังส่วนถ้าเป็นบอสแมงมุมนะครับอันนี้จะนับแค่ตัวของคนที่ทำ damage สูงสุดใส่บอสเท่านั้นถึงจะรับรางวัลได้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับของที่ออกครับถ้าเป็นมินิชานะครับผม เอ่อจะมีใบดันนะครับหลักๆจะเป็นใบดันกับ ตัวของยาร้อยเอ็มนะครับแล้วก็พวกเงินต่างๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเงิน นะผมกับใบดันถ้าเป็นตัวของ Volcanic ครับ Volcanic เนี่ยอันนี้จะ drop พวกใบแอมนะครับขั้นแดงนะครับผมอ่าใบแอมขั้นแดงมามียา สามร้อย เอ็ม ในนี้นะครับแล้วก็เอ่อที่เหลือก็จะเป็นของพื้นๆทั่วไปนะครับส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแมงมุมนะครับเป็นแมงมุมเนี่ยอันนี้มีโอกาสที่ตกเจาะ ultimate ด้วยนะครับก็แน่นอนแหละว่ามันต้องมีราคาอยู่แล้วนะสำหรับในช่วงนี้เนาะเพราะว่าเริ่มทำ Demoknight กันแล้วนะครับแล้วก็มีพวกใบแอมของขั้นขาวมานะครับมีพวกใบ max rate ใบ crit rate มาด้วยนะครับสำหรับขั้นขาวแล้วก็มียา หนึ่งพัน เอ็ม กับยา ห้าร้อย เอ็ม ตกในนี้ด้วยนะครับแล้วก็ยา หนึ่งร้อย เอ็ม ก็มีอะไรพวกนี้นะครับนี่ก็คือตัวของกิจกรรม Boss Hunting นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะส่วนกิจกรรมต่อไปครับก็จะเป็นแม่จ๋าขอของหน่อยนะครับแม่จ๋าขอของหน่อยเนี่ยนะครับมาวันที่สามสิบเอ็ดหมดวันที่สิบสี่สิงหาเหมือนเดิมซึ่งหลักการก็คือให้คุณไปหาดอกไม้ครับก็จะมีดอกสีขาวนะครับผมดอกสีแดงนะครับดอกสีเหลืองนะครับแล้วก็ดอกสีม่วงนะครับซึ่งวิธีการหามันต่างกันไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นดอกสีขาวเนี่ยมันจะ drop ที่ดูของแพนด้าอีกแล้ว นะครับแพนด้าอีกแล้วและดันธาตุระดับ Awake และพรีเมียมทั้งหมดออกดอกสีขาว นะ ต่อไปครับดอกสีแดงนะครับผมดอกสีแดงเนี่ยจะออกที่ตัวของหนึ่งร้อยห้านะครับหนึ่งร้อยห้าเขาฟ้านะครับผมหนึ่งร้อยสิบกาแดงครับบอลส้มบอลเขียวนะครับผมงูยากนะครับผมอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเข็มทิศครับแล้วก็ดันแมลงนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหุ่นยนต์นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบไรแคนครับแล้วก็หนึ่งร้อยสามสิบห้าห้องสมุดอันนี้คือดอกดอกสีแดงหมดเลยนะครับส่วนดอกดาวเรืองนะครับหรือว่าดอกสีเหลืองเนี่ยดอกที่ดัน ดี เอ็กซ์ Ultimate ทั้งสามธาตุนะครับอ่า และดอกสีม่วงนะครับดอกลาเวนเดอร์เนี่ยอันเนี้ยคุณจะไปจะต้องใช้ไอ้สามสีเมื่อกี้มาแลกมันและดอกเนี้ยแลกได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งแสดงว่าต้องเอาไปแลกของที่ดีมากแน่ๆนะครับอ่ะถามว่าจำนวนเท่าไหร่ล่ะ ดอกดาวเรืองครับดอกที่ใช้ดัน Ultimate ดี เอ็กซ์ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบลงอะครับสิบอัน นะครับดอกเบญจมาศครับหรือดอกสีแดงนะครับอ่าอันนี้ใช้ยี่สิบอันมาใช้เยอะหน่อยเพราะว่าดอกเบญจมาศเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น dungeon ที่แบบเออเราหากันได้อยู่แล้วเรา craft กันได้อยู่แล้วอะไรประมาณนี้ส่วนดอกมะลิบริสุทธิ์ครับหรือดอกสีขาวอันนี้พวกนี้จะ drop ที่ตัวของแพนด้านะครับแล้วก็พวกดัน Awake ทั่วไปซึ่งแน่นอนแหละ แพนด้าอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะลงหาจริงๆนะครับ อ่ะทีนี้ครับ item reward นะผมถ้าเกิดว่าคุณเอาดอกมะลิมาแลกนะครับ ดอกมะลินี่หรือดอกขาวเนี่ยมันสามารถแลกตัวของรีสัตว์เลี้ยงได้นะครับ ระยะเวลาการถือครองสามวันระวังให้ดีนะผูกมัดได้ดีด้วย นะครับแลกได้สัปดาห์ละหนึ่งชิ้นนะครับ ใช้สามอัน อืมส่วนอันอื่นนะครับ Point of Training ครับ อันนี้จะเป็นยาสำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ ใครที่สัตว์เลี้ยงยังไม่ตันคุณสามารถใช้ยานี้ได้ ระยะเวลาถือครองสามวันนะ อันนี้ต้องระวังด้วยแล้วกันครับ แล้วก็มี Core Superior มาด้วยครับ ใครไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่า Core Superior Core Superior คือ core ที่สามารถเอาตัวมันบวกกับหินระดับของมันเนี่ย อย่างเช่นมันบอกว่าไฮเอใช่ไหมคุณใช้หินขาวครับหนึ่งก้อนเปลี่ยนให้กลายเป็น Superior Core อ่ะนี่คือหน้าที่ของ Core Superior เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าแลกไหมแน่นอนครับ มันหายาก และมันใช้ลงสมุดเยอะ และมันใช้ตีบวกเยอะ เพราะฉะนั้น ควรแลกทุกสีนะครับสำหรับสีขาวแต่ผมบอกเลยว่า ถ้าทำอย่างนั้นจริงๆแพนด้าครับ ถ้าเป็นด้านอื่นผมว่าพัง เออไม่ไม่มีอะไรนำไปกว่าแพนด้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนี้นะ อ่าแต่ต้องไปดู rate drop ก่อนนะครับ ว่าจะ drop ดี drop ไม่ดีแค่ไหนนะครับ อ่า แล้วก็มีพวก ดี วาย Closer มาด้วยนะครับ อ่าจะประมาณนี้นะครับผมมี Inner Orb มาด้วยนะ ทุกคนแล้วก็อยู่ได้ถาวรนะ Inner Orb เนี่ยถามว่าคืออะไรวะพี่ Inner Orb ก็คือโอบที่เอาไว้กดออร่าธาตุออร่าธาตุใหม่ โดยที่ใช้จำนวนแลกห้าอัน แล้วก็สามารถแลกเก็บไว้ได้นะสำหรับคนที่มีเหลือๆนะครับ แต่ไม่รู้จะมีเหลือกันหรือเปล่านะครับอ่ะต่อไปครับ ดอกสีแดงครับ ดอกเบญจมาศครับ ติดของเช่าหมดเลยนะครับ ของเช่าหมดเลย ผมบอกเลยแลกได้สัปดาห์ละหนึ่งชิ้นเท่านั้น ถามว่าจะเช่ากันไหมอ่ะแล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังมีของไม่ถึงระดับนี้แล้วต้องการของพวกนี้ไปลงดัน คุณก็แลกได้ แต่ถ้าเกิดว่า ไม่จำเป็นเลยพี่ ของผมนี่เกินไปนานแล้ว ก็ไม่ต้องแลกนะครับ เพราะของพวกนี้มันไม่ได้จำเป็นเลยนะครับ ยาข้างล่างเองก็งั้นๆนะครับ พวกนี้เอาดีๆเลยอ่ะอาจจะอาจอาจจะแลกยาเกตเก็บนะครับ แล้วก็ตัวของ Inner Orb เก็บแค่นั้นเลยนะครับ อ่ะต่อไปครับดอกดาวเรืองนะครับ ดอกดาวเรืองเนี่ยอันนี้แลกตัวของกันแตก costume อ่ามีมอเตอร์ไซค์มี costume แล้วก็มี Force Wing ค่อนข้างดี แต่ไม่ใช้เยอะหน่อยนะครับสำหรับการใช้กันแตกนะครับ ถามว่าแลกเก็บไว้ได้ไหมแลกเก็บไว้ดีครับ อืม ถ้าทำได้นะสำหรับดอกดาวเรืองนะ เพราะว่ามันใช้แปดสิบอ่า ประมาณนั้น แล้วก็ตัวของรีสัตว์เลี้ยงนะครับรีสัตว์เลี้ยงอยู่ได้สามวันเหมือนกันนะไอ้ไอ้ที่ระวังให้ดี นะครับ อ่า ประมาณนี้ ต่อไปครับ ดอกลาเวนเดอร์หรือคือดอกม่วงของเราเนี่ยนะครับ มันสามารถเอาไปแลกเปลี่ยนเป็น The Soul Key ได้ครับผมแลกได้สัปดาห์ละหนึ่งชิ้น The Soul Key เนี่ยมันก็เป็น ไอเทมที่เอาไว้craft สมุดธาตุทุกคน อ่า ซึ่งมันมีราคาถึง หนึ่งพัน เอ็ม นะครับผมไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วพอเราฟาร์มมาเนี่ยนะครับมันจะถูกกว่าที่เราซื้อใน เอ็น พี ซี หรือไม่นะตอนนี้แอดยังไม่ได้คำนวณนะเพราะว่ายังไม่รู้ rate drop ของแต่ละดอกนะผมเดี๋ยวขอไปดูก่อนแล้วกันว่ามัน drop เท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะตรงนี้ยังไม่ยังไม่ขอตัดสินอะไรทั้งนั้นนะครับสำหรับตัวของกิจกรรม The Soul Key รอบนี้นะครับผมก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็ไอเทมจะหายไปหลังจากที่สุดกิจกรรมอันนี้ระวังด้วยนะครับผมสำหรับดอกไม้ทั้งหลายทั้งแหล่อย่าลืมแลกก่อนเซิร์ฟปิดรอบหน้านะ นะครับอ่ะต่อไปนะผมก็คือรวมพลัง Mission War นะผม รวมพลัง Mission War เนี่ยรอบนี้คือถ้าเกิดว่าคุณเข้า Mission War มันจะได้คูณพิเศษนะผมอ่ะอย่างเช่นตามปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำคะแนนได้ประมาณหกร้อยเนี่ยนะครับคุณจะได้ตัวของ merit เนี่ยนะครับอยู่ที่ห้าเหรียญแต่ถ้าเปิดว่าตอนนี้เนี่ยนะครับในช่วงระยะเวลากิจกรรมเนี่ยคุณทำคะแนนได้ สองพัน นะครับคุณเอาไปเลยครับ merit สิบเหรียญแน่นอนครับถ้าเกิดว่าคุณทำได้ห้าร้อยมันจะได้หกแล้วนะครับซึ่งซึ่งมันมากกว่าเก่าด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครจะทำ merit ช่วงนี้ถือว่าดีมากนะครับเออประมาณนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ถึงยศสำหรับคนที่ถือครองยศ Bringer และ Guardian ได้ มันจะได้รางวัลพิเศษด้วยซึ่งไอ้รางวัลพิเศษเนี่ยมันจะส่งให้ช่วงวันที่ยี่สิบสองสิงหานะครับทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สามารถทำยศ Bringer และยศ Guardian ได้นะครับผมมันก็จะสามารถได้ของพวกนี้ไปด้วยเนาะก็จะมีการแตก ultimate อะไรพวกนี้นี่แหละนะครับมี Force Gem เพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับ ใครที่แบบเล่นจริงๆจังก็สู้ๆนะครับเออประมาณนั้นนะครับอ่ะ Developer Note ครับผมส่งมอบฉายาข้ามครับเหมือนเดิม อ่าสองครับอันนี้น่าสนใจนั่นก็คือตัวของอัปเกรด Core Ultimate ครับจะถูกเอาออกจาก dungeon เอ่อธาตุพรีเมียมครับทั้งหมดเลยนะครับผมประมาณนี้ patch นี้นะครับผมเอ่อโดยรวมแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรว้าวสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเออดันใหม่ตอนนี้ลมมาและอาจเหลือดินนะครับ ว้าวจริงๆอาจจะอยู่อีกสองอาทิตย์แต่ว่าไอเก็บดอกไม้เอาไปแลกของเนี่ยก็ถ้ามันไม่แพงมันก็อาจจะดูดีเว้ยแต่ต้องไปดูก่อนนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนนั้นนะครับผมตอนนี้ยังตัดสินอะไรได้ไม่มากครับต้องรอดูอย่างเดียวจริงๆส่วนไอ้ที่ถามมันว่าทำดันเทมปัสกับดันขดเขียวกอกแยกยังตอนตอนนี้ยังยังไม่ได้แยกนะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะโอเคครับก็วันนี้นะผมขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมและแจ๊สมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมฝากตุนมากับพอยของเราไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครจะได้แอปบอทดีๆนะผมฝาก UgPhone ของเราไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน